สวัสดีครับ จะแนะนำเครื่องฟอกอากาศนะครับ ตัว Sharp นะครับ ที่เป็น Ion Plasma Cluster นะครับ ที่จริงแล้วก็เป็นตัวเก่ามากๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็จะมีขายอยู่ด้วยซ้ำนะครับ ผมก็เอามาใช้ในห้องครัวนะครับ เอามาอับ ดูดฝุ่นนะในห้องครัวนะครับ แล้วก็ กรองอากาศกรองกลิ่นนะครับ ในห้องครัวด้วยนะครับทำให้ห้องครัวเนี่ยกลิ่นค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับ ตอนนี้กรองอากาศอะนะครับ มันก็หาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยตอนนี้ครับกรองอากาศอันละร้อยสองร้อยนะครับ มีขายใน Shopee เพียบเลย เมื่อก่อนนะกรองอากาศบอกเลยว่าอันละเจ็ดแปดร้อยเลยนะแพงมากๆ เดี๋ยวนี้ถูกมากๆนะครับนี่ก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับซื้อมาเปลี่ยน โอเคครับ ถ้าใครสนใจเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ Plasma Cluster ของ Sharp นะครับ หรือว่าไส้กรองอากาศนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ